ส่องกำไร เก้า หุ้นอสังหาปี หกสี่ ลุ้น Turnaround ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Money Hero นะคะ เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ค่ะ และตอนนี้ทุกท่านก็อยู่ในช่วงของเล่าข่าวหุ้นกับชูก้าปณิตาค่ะ ซึ่งข่าวหุ้นในวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะมาดู หุ้นของอสังหาในปี หกสี่ ชวนมาส่องกำไรนะคะว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างที่ฟื้นจากฐานต่ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และชวนมาดูหุ้นตัวที่แจ่มๆในข่าวนี้กันค่ะ ข่าวนี้นะคะ บริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส นะคะ เขาก็ได้มีการเปิดเผยผ่านบทวิเคราะห์ว่าแนวโน้มของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย คาดว่ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์จะกลับมาสดใสมากขึ้น โดยเป็นผลจากการฟื้นตัวของฐานต่ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากการได้รับผลกระทบจากในเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ด้านการเปิดขายโครงการใหม่และยอดการขายนะคะ ที่เป็น Pre-sale เนี่ย คาดว่าจะเพิ่มขึ้น ทางด้านประมาณการการคาดว่าหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กำไรของกลุ่มมีการปรับลดลงถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และถือว่าปรับตัวลดลงมา สอง ปีติดต่อกันแล้วนะคะ ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย คาดการณ์ว่าจะกลับมาฟื้นตัวได้ใน สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีปัจจัยบวกจากอัตราผลตอบแทนเงินปันผลของกลุ่มที่อยู่อาศัยสูง โดยคาดว่าปีนี้จะเป็น หกเปอร์เซ็นต์ และอาจมีมาตรการกระตุ้นจากภาครัฐเพื่อเยียวยาเศรษฐกิจ จะเป็นปัจจัยที่น่าสนใจต่อการลงทุน อย่างไรก็ตามนะคะ ยอมรับว่าปัจจัยเสี่ยงจากความไม่แน่นอนต่างๆเนี่ยยังมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ในไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำลังการซื้อที่น้อยลงจากหนี้ครัวเรือนที่สูงขึ้น รวมทั้งในเรื่องของปัจจัยการเมืองด้วยนั่นเอง บริษัทเนี่ยเขาก็ได้มีการคาดว่าหลักทรัพย์ที่จะมีผลการดำเนินงานที่ดีที่สุดในแง่อัตราการเติบโตของกำไรของกลุ่มที่อาศัยก็คือ เอ พี แต่คาดว่าจะออกมาด้อยลงมากที่สุดคืออนันต์นะคะ ส่วนหลักทรัพย์ที่ราคาปรับตัวดีที่สุดนะคะ ก็ได้แก่สุภาลัยนะคะ โดยระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีการเก็งกำไรในเรื่องเงินปันผลงวดสุดท้ายปี และคาดว่า แอล พี เอ็น จะจ่ายมากที่สุด ส่วนสุภาลัยเนี่ยจ่ายน้อยที่สุด ขณะที่สิริและอนันต์นะคะ มีโอกาสที่จะยกเว้นการจ่ายเงินปันผลเพื่อรักษาระดับเงินสดเอาไว้ ด้านกลยุทธ์ในการลงทุนนะคะ มีการมองว่ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยได้ผ่านจุดที่ต่ำสุดไปแล้ว ควรเลือกลงทุนในหลักทรัพย์ที่พื้นฐานดีเป็น top pick นั่นก็คือ เอ พี นะคะ ราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งศูนย์ บาท และ แอล เอช ที่ราคาพื้นฐานนะคะอยู่ที่ แปดจุดห้าศูนย์ บาท ราคาหุ้นมีการปรับตัวดีขึ้นตามคำแนะนำ และมีโอกาสปรับขึ้นได้อีกหากจะมีพัฒนาการที่ดีกว่าในคาดอนาคตนั่นเองค่ะ สำหรับจุดแข็งของทั้งสองบริษัทนะคะ ก็คือในพอร์ตสินค้าเนี่ยมีแนวราบที่แข็งแกร่ง มีกำลังซื้ออยู่จริง และการเน้นจับตลาดกลางรวมถึงตลาดชั้นบนในปัจจุบันนั้นดีกว่าการไปเน้นของการจับระดับตลาดล่างนั่นเองนะคะ ในสภาวะปัจจุบันเนี่ยสำหรับ เอ พี นะคะ มี backlog สูง ทั้งสองหลักทรัพย์เนี่ยจ่ายเงินปันผลได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ทั้งนี้นะคะ บริษัทก็ได้มีการแนะนำก็คือหุ้น เอ พี แอล เอช หรือ Land and House โอ อาร์ ไอ และก็มีการแนะนำให้ถือนะคะ ก็คือ คิว เอช สุภาลัย และเต็มมูลค่าหรือว่า Fully Value นะคะ ก็คือ อนันต์ แอล พี เอ็น พี เอช เอช และ สิริ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตารางสรุปตารางนี้กันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตารางนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยชื่อหุ้นต่างๆ กำไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นจำนวนล้านบาทนะคะ เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลง แล้วก็คาดการณ์กำไรของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นจำนวนล้านบาท รวมถึงเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลง และราคาเป้าหมาย และช่องสุดท้ายนั่นก็คือ Upside เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ ตัวแรกนะคะคือ Land and House หรือ แอล เอช นะคะ ตัวนี้กำไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ หกพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท มีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงติดลบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์กำไรของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสอง ล้านบาท มีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ แปดจุดห้า บาท มี อัพไซด์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาคือ คิว เอช นะคะ ตัวนี้กำไรของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท มีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงติดลบ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กำไรของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทที่คาดการไว้ โดยเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง บาท มี อัพไซด์ อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ถัดมาคือ แอล พี เอ็น นะคะ ตัวนี้กำไรของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท มีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงติดลบ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ของปี หกสี่ เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท มีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ โดยมีราคาเป้าหมายอยู่ที่ สามจุดหก บาท อัพไซด์ติดลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาคือ โอ อาร์ ไอ นะคะ ตัวนี้กำไรของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์กำไรของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สามพันสอง ร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง บาท upside อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถัดมาคืออนันต์นะคะ ปี หกสาม เนี่ยติดลบไป สองร้อยสิบสี่ ล้านบาทนะคะ เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่มีข้อมูลไว้นะคะ กำไรที่คาดการณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท และมีราคาเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสอง บาทนะคะ โดย upside เนี่ยจะติดลบ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถัดมาคือศุภาลัยนะคะ ตัวนี้ปี หกสาม เนี่ยเขาทำกำไรไว้ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบหก ล้านบาท มีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงติดลบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กำไรที่คาดไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาเป้าหมายนะคะ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสาม บาท โดยมี upside ติดลบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวถัดมาคือ พี เอช เอส ค่ะ ตัวนี้กำไรอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ โดยมีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงติดลบ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย อยู่ที่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท โดยมีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สิบจุดสาม บาท เปอร์เซ็นต์ upside ติดลบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวถัดมาคือ เอ พี ค่ะ ตัวนี้นะคะ ปี หกสาม ทำกำไรไปที่ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ กำไรที่คาดไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ใกล้เคียงกันอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท ติดลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลง และมีราคาเป้าหมายนะคะ อยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง บาท โดยมี upside เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และตัวสุดท้ายของตารางนี้นะคะ ก็คือหุ้นสิริ ตัวนี้เนี่ยปี หกสาม ทำกำไรไปที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท ติดลบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการเปลี่ยนแปลง โดยมีคาดการณ์กำไรของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงเนี่ยติดลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีราคาเป้าหมายนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสาม บาทนะคะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ upside นะคะ ติดลบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นข่าวที่เป็นบทวิเคราะห์นะคะ รวมถึงมีการพาส่องกำไรของเก้าหุ้นอสังหาริมทรัพย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะเห็นได้ว่าตัวที่เด่นๆ แล้วก็แจ่มๆเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของหุ้น เอ พี กับหุ้น แอล เอช นั่นเองค่ะ สำหรับทุกท่านนะคะที่ฟังมาถึงตอนนี้นะคะ มีการวิเคราะห์ว่าอย่างไรหรืออยากจะนำเสนอมีข้อคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวนี้อย่างไร หรือว่าอยากจะแชร์ข้อมูลสิ่งใดเกี่ยวกับหุ้นอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างคลิปนี้ได้เช่นเคยค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะให้การสนับสนุนนะคะ ในช่วงต่างๆ หรือคอนเทนต์ต่างๆของช่อง Money Hero นะคะ ก็สามารถอ่านบัญชีโดเนทที่เราได้ติดไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เช่นเคยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นประจำวันนี้นั่นเองค่ะ ยังไงก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะอ่านเนื้อหาข่าวเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีไฟแนนซ์ไทย ดอท คอม นะคะ แล้วก็ที่ผ่านมานะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้คอมเมนต์รวมถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันในช่วงของเล่าข่าวหุ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังขอขอบคุณทุกคำแนะนำที่ติชมกันเข้ามาด้วยสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้นะคะ ทุกท่านอยู่กับชูก้าปณิตานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ขึ้นมาอีกนั่นเองค่ะ และสุดท้ายยังไม่ท้ายสุดนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นนะคะ เสียงนี้แบบนี้นะคะ เน้นย้ำกันอีกทีนะคะ ชูก้าปณิตานะคะ เดี๋ยวขอฝาก Instagram Facebook แล้วก็ YouTube Channel ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปติดตามหรือว่าเข้าไปเสพคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้ก็ต้องไปจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ